สนับสนุนโดย ซินไบโอเอ็กซ์และไบโอ GDX คู่สีที่เข้าใจกระเพาะและลำไส้เพื่อสุขภาพดีจากภายใน บีฟิชข้าวเกรียบเมืองนารา และมัสปอใช้ดีใช้ทนต้องกระเป๋ามัสปอ
ป้าน้อยแกน่ารักจังเลย
อื มอื
อ๋อเหรอมีพูดผิดอึดอัดแล้วก็แบบตกใจเว้ยพูดผิดอีกแล้ว
ม ครับ
แกรับมาปีพ.ศ. 2560 กี่ปีแล้วเนี่ย
66แล้วปีนี้66
ปีนี้66แล้วเอ้า
ครับ
ไปดูสิว่าแกรับมากี่ปี
ครับ
ไปดูกันครับ
ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะฉันชื่อน้อยค่ะอายุ67ปีค่ะและชื่อแขกชื่ออิสระ ยันนะโอ้ยพี่ฉันชื่อน้อยค่ะชื่อแขกยันนะ ค้าขายทำเพื่อข้าวเหนียวปิ้งเพื่ออาหารใส่กล่อง ก็ขายไม่แพงหรอกแค่30 บาท
ครับผมแล้วก็อยู่กับหลานกี่คนอายุเท่า
อยู่กับหลานคนเล็กประมาณ9
แล้วคุณแม่จริงๆเขาไปไหน
แม่จริงๆเขาไปไหนก็ไม่รู้ติดต่อไม่ได้ กลับสู่ศาสนาเดิม2อะไรนะ2 พ.ศ. 2560ต้องทายกันดูว่ากลับสู่ศาสนาเดิมกี่ปีคะ ป้าน้อยขอแสดงความยินดีสำหรับคนที่ทายถูกป้าน้อยกลับมาสู่ศาสนาเดิมมาแล้ว7 ปีค่ะ แล้วก็เลยพูดกับหลานบอกว่าเราเขารับอิสลามนี่แม่ว่าดีนะลูกสบายดีสบายใจ หลานก็บอกว่าแม่หนูก็ชอบดีใจเหมือนกันแล้วพอเราไปเรียนเราก็มีความสุขเห็นเพื่อนๆ ที่เขาช่วยเหลือกันเยอะแยะก็ในอิสลามใจดีเขาก็บอกว่าดีนะแม่มีคนรักแม่รักหนูว่าไงนะ แต่ครอบครัวมันก็ไม่สมบูรณ์นะแบบคือว่าลูกเต้าไม่มาอยู่ด้วยไปหมดมีแต่หลาน2 คน เวลาป้าน้อยสับสนนะป้าน้อยก็นั่งคิดกับหลานแล้วก็บอกชวนกันเอาอย่างนี้เราก็มาละหมาดกันแล้วเราก็ท่องลาอิลาหะอิลลัลลอฮ์ไปเรื่อยๆแม่จ๋าบอกว่าคำที่ฟังนี่เพราะหูเขาบอกเพราะหูหลานอ่ะ ก็ยืนหยัดกันได้มาค่ะแบบนี้แหละ มารับกันเถอะจะสบายใจแล้วก็จะดีอยู่ต่อไปก็ดีเองอัลเลาะห์ให้ทุกอย่างขนาดป้าน้อย ไม่มีอะไรเลยอัลเลาะห์ให้ทุกอย่างเราขอไปขอมาเดี๋ยวก็ได้เองอ่ะอัลเลาะห์จะส่งคนมาช่วย ส่งคนนู้นมาส่งคนนี้มาอย่างเงี้ยช่วยที่ป้าน้อยมาอยู่ศาสนานี้ป้าน้อยมีความสุขมากค่ะ แล้วก็แบบว่าทำอะไรก็ง่ายได้เลยหมดทุกอย่างเลยค่ะจะไม่ไปไหนแล้วอย่างนี้
โอ้โหรับมาหลายปีแล้วนะครับแล้วก็น่ารักมาก
ครับครับ อืม
ป้าน้อยแก ชื่อยันนะ
อื
ขายข้าวเหนียวปิ้งอะ
ม ครับ
อาจารย์รู้จักกับท่านด้วยใช่ไหม
ครับ รู้จักด้วยเพราะว่าท่านเองเนี่ยก็อยู่ในสถานะที่อาจจะยากจนแล้วก็ทางโครงการของทางมูลนิธิเราเองเนี่ยเราก็มี
ครับ โอ้
support ดูแลโครงการผู้ยากไร้อ้ยู่แล้วครับผมอื
โอ มาชาอัลลอฮ์น่ารักมาก แล้วก็ยังมาเรียนเดี๋ยวคนแบบนี้แหละ
มๆ ใช่ แทบไม่ขาดเลยเหมือนกันพี่เต้ย
โอ้โห
แล้วจูงลูกจูงหลานมาเรียนนะ
อัลฮัมดุลิลลาห์
แล้วนั่งเนี่ยก็นั่งด้านหน้าๆเลยนะหลังๆเนี่ยเขาต้องไปเรียนฟัดดูอินเสริมแล้ว ลูกเริ่มโตหลานเริ่มโตแล้วจริงๆเขาเรียกเป็นลูกไปแล้ว
อ๋อ ลูกเริ่มหลานเริ่มโต เออเออเออ
ผมก็เรียกเป็นลูกตามเขาไปด้วยนะก็พาไปเรียนศาสนาดูแบบเอางานเอาการมากอัลฮัมดุลิลลาห์อืมๆๆ
เออเออ อัลฮัมดุลิลละห์ โอ้โหน่ารักมากแล้วผมชอบ อย่างความเป็นอะไรอ่ะชาวบ้านๆจริงๆเนี่ยอย่างเช่น
อืมๆๆ
คุณป้าอารีนาเมื่อตอนแรกเนี่ยแกบอกว่าอัลลอฮ์เจ้าขา
ครับๆอืมถ้าเราเจ้าขาอืม
<laughs> อัลลอฮ์เจ้าขานะก็ใช้ศัพท์ง่ายๆอันนี้ก็ไม่มีอะไรนะฉันอ่านอะไรไม่ได้ฉันลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
อือๆๆๆๆๆๆ
มุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ไปเรื่อยๆเดี๋ยวอัลลอฮ์ก็ให้เองแหละ
อือๆๆๆๆๆ
นะฮะเราฟังแล้วก็ พี่น้องที่เข้ามานะก็เห็นว่า
อัลฮัมดุลิลลาห์
หลักการในการที่แกเข้ามาเนี่ยวิธีการที่แกเข้ามานี่ก็ไม่เหมือนใคร
ใช่ๆน่าสนใจมากอื
น่าสนใจมากนะพี่น้องถ้าพี่น้องอยากรู้เนี่ยก็หลังไมค์กับอาจารย์บุคอรีได้นะ
มๆ ครับ
หรือว่าไปคุยกับป้าน้อยวันเสาร์มาเนี่ยก็คุยว่าแล้วแกมาเข้ารับอิสลามได้ไง
ๆอืมๆ อื
ใจเด็ดมาก
มๆ จริงจริงจริง
นักเลงมากแล้วถามว่าเป็นมุสลิมแล้วแบบโอ้โหมีคนชักชวนมาจะเลี้ยงดูปูเสือก็เปล่า
อื มๆๆๆใช่ครับ
ทุกวันนี้ขาย
ข้าวเหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้ง
อืมๆอร่อยด้วย
อร่อยด้วยเหรออุ้ยผมต้องเป็นลูกค้าหน่อยละ
<chuckles> อร่อยด้วย ครับๆอืม
ขายอยู่แถวลำสาลีนะ
ครับ
พี่น้องก็ไปอุดหนุนได้
วันเสาร์บางทีท่านก็พกมาด้วยแต่อาจจะจำนวนไม่มากนักอืม
จริงเหรอฮะ โอ้เอามาเดี๋ยวผมได้ซื้อนะวันเสาร์นี้ก็ได้มีภารกิจอะไรต่างๆนะก็จะได้กินกันนะฮะ
ครับๆ ครับๆอืมๆ
ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งอาจารย์พูดถึงป้าน้อยสักหนึ่งนาทีนะว่าแกเป็นยังไงมายังไง
อืมๆๆ ครับครับจริงจริงๆแล้วอะนะครับมันเป็นเรื่องที่อย่างที่เราเน้นกันหลายๆครั้งเนี่ยว่าคำว่าฮิดายะห์นะ
บทเรียน อือหือ
ทางนำจากพระเจ้าเนี่ย
อือหือ
มันไม่ได้มามิติเดียว
อืม
บางครั้งเนี่ยมันมาผ่านเหตุการณ์
อือหือ
ที่มันสะเทือนขวัญหรือบางทีอาจจะผ่านสิ่งที่เราเองเนี่ยมีความสงสัยอยู่แล้วว่าไอ้เรื่องนั้นมันเป็นแบบนั้นเรื่องนั้นเป็นแบบนี้นะครับหรือบางทีผ่านคนที่เรารัก
อื
ผ่านลูกเราผ่านหลานเราหรือบางทีเนี่ยมันอาจจะในเชิงลบด้วยซ้ำทำไมล่ะก็มาแล้วก็สร้างความเสียหายมันก็ยิ่งทำให้เราอยากรู้ว่าไอ้ความเสียหายนี่มันยังไงกันไปไปมาๆก็มาศึกษาเนี่ยอย่างเหตุการณ์ของป้าน้อยเนี่ยก็เคสคล้ายๆกันที่อาจจะไม่ได้เริ่มต้นด้วยความประทับใจนะ
อ๋อ ครับ
ไม่ได้ใช้คำว่าเขาใช้คำว่าอะไรนะครับ first impression ใช่ไหมครับ
ประทับใจแรก
ความประทับใจแรกไม่ใช่ไม่ประทับใจ
อ๋อ
แต่มันมาเป็นภาระ
ภาระ
พอมาเป็นภาระแล้วเนี่ยเอาก็ในเมื่อหลานฉันจะเป็นแบบนี้ฉันก็ต้องศึกษาสิก็ต้องเรียนรู้เรียนรู้ไปเรียนรู้มาเอามันศรัทธาสิ
จริงๆมาจาก
อืม
ความที่ติดลบมาก่อนด้วย
ติดลบมาก่อน
ติดลบมาก่อนด้วยแกรู้สึกไม่ดีละเพราะว่า
ใช่ใช่
หลานแกนี่ก็อาจจะมีที่มาที่ไปนั้นที่แบบถูกทอดทิ้งหรืออะไรก็แล้วแต่
ครับครับครับอืม
แทนที่แกจะหนีหรือเอากลับไปตรงอื่นเอาไปอย่างนู้น
ใช่นะ อื ม
ไม่ ฉันลองมาอย่างนี้หลานอยากเป็นอย่างนี้ฉันจะเป็นอย่างนี้
ฉันลองมาศึกษามาเรียนรู้ดู
ปรากฏว่า
ศรัทธา
อัลลอฮ์ไม่เคยทอดทิ้งแกแกบอกว่าอยากได้อะไรอัลลอฮ์ก็ให้ตลอด
อืม แล้วทิ้งท้ายประโยคเมื่อกี้ผมว่าน่าสนใจมากที่ท่านบอกว่าฉันมีความสุขนะก็ลองมาศึกษากันนะมาเรียนรู้กันนะ
ครับ แล้วจะไม่ไปไหนแล้วฉันกลับมายังศาสนาเดิมของฉันแล้ว
ครับครับ
มันแสดงให้เห็นว่า
อืม
ฮิดายะห์ที่อัลลอฮ์ให้เนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นยิ่งใหญ่มหัศจรรย์
จริงนะจริงนะจริงนะ
แต่สิ่งที่ท่านได้รับนี่สิ
มหัศจรรย์กว่า
นี่คือความมหัศจรรย์แล้ว
อืม
ป้าน้อยแกเนี่ยอาจจะอยู่ในโลกนี้อาจจะไม่ได้มีมั่งมีนะแต่ผมเชื่อนะว่าแกจะกลับไปอยู่ในโลกอาคิเราะห์ด้วยกับความร่ำรวย
ครับครับ อื ม จริงจริงจริง
ทั้งแกและก็หลานอินชาอัลลอฮ์
อามีนอามีน
รู้สึกว่าวิธีการที่แกจะแก้ปัญหาของแกนี่ก็มหัศจรรย์ด้วยอาจารย์
ผมว่าเป็นเรื่องราวที่บางทีเนี่ย ผมจะพูดยังไงดีล่ะพี่เต้ยมันเป็นคำที่มุสลิมเดิมคุ้นเคยนะกับการแก้ปัญหาของป้าน้อยเองอ่ะ
นะ คือ
แกจะกล่าวคำนี้ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์เนี่ย
ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์
ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์สำนวนคือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
อ่าฮะ
แล้วหลานก็บอกว่ามันเพราะดีผมก็ฟังดูแล้วก็บางทีเนี่ยด้วยความเป็นมุสลิมเดิมนะพี่เต้ยแล้วเราก็ใช้กันชินกันซึ่งบางทีก็อาจจะเอาใจใส่บ้างหรือบางทีก็พูดไปลอยๆบ้างนะครับแต่ท่านน่ะเชื่อว่ามันเป็นคำที่มันดีแล้วมันก็จะส่งผลอะไรกับชีวิตของท่านที่เปลี่ยนแปลงซึ่งคำนี้ยิ่งใหญ่มากนะพี่เต้ย
เราชินน่ะ ครับ ผมเคยได้ยินเชคริดอเนี่ยได้พูดไว้เป็นการบรรยายหนึ่งเลยนะเฉพาะแค่คำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
ครับ ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ครับ
ซึ่งเราอ่านโอ้ยเราอ่านบางทีบางคนก็ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์พูดเร็วๆด้วยซ้ำไม่ได้ให้ความสำคัญแต่จริงๆความยิ่งใหญ่ของ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
ความหมายเนี่ยมหัศจรรย์มาก
ใครที่สามารถทำได้นะพี่เต้ย ผมแนะนำให้ทำแต่มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะทำได้เอาไปไว้เป็นคำสุดท้ายก่อนจะหมดลมหายใจ
มันดียังไงอาจารย์
มันคือชาวสวรรค์พี่เต้ยมันคือสัญลักษณ์ของชาวสวรรค์ได้รับการการันตีจากพระเจ้า
หากว่าคำสุดท้ายที่เราได้กล่าวก่อนที่เราจะตายคำสุดท้าย
ก่อนหมดลมหายใจ ใช่
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์
คุณคือชาวสวรรค์
ว้าว ขอให้ผมได้เป็นหนึ่งในนั้น
แต่ทำยังไง แต่ประเด็นคือทำยังไงพี่เต้ยถ้าเราไม่ชินกับคำนี้มันก็จะไม่ชินพี่เต้ย
กับพี่น้องด้วยนะ ถ้าไม่ติดลิ้นนะ
ดังนั้นก็ต้องทำให้ติดลิ้นซึ่งป้าน้อยเนี่ยอย่างที่พี่เต้ยบอกว่าขอให้ท่านได้ ไม่มั่งมีในโลกนี้นะขอให้มั่งมีในโลกหน้าและขอให้เราได้เป็นบุคคลนั้นด้วย
แน่นอน มาชาอัลลอฮ์ได้ยินแล้วก็ปลื้มใจมีความสุขไหมพี่น้อง
ครับ อืมอืมอืม ครับ
ที่เป็นมุอัลลัฟนะครับแล้วก็พี่น้องที่เป็นมุสลิมเดิมอยู่แล้วเนี่ยได้ยิน
อืม
พี่น้องสามารถที่จะเอาแง่คิดเอา สิ่งดีๆจากพี่น้องมุอัลลัฟอายุอาวุโสแล้วแต่เป็นแง่คิดที่ทันสมัยแล้วก็ดียอดเยี่ยมมาก
อืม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  ดีมากดีมาก ครับครับ
เอาละพี่น้องเขามาฟังรายการของเรามากินน้ำ
อืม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 
ชากาแฟต่างๆเนี่ยและช่วงนี้พี่น้องมุอัลลัฟก็มาที่ไว้เยอะมาแล้วก็เหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งของเขาเนี่ยมาเบรกมานั่งมาคุยกันเนี่ย
ครับครับ อืมอืม
แกก็มีคำถามเหมือนกันอาจารย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้หญิงนี่ก็มีคำถามเยอะ
ครับครับ อืมอืม
มุอัลลัฟก็ที่เพิ่งเข้ารับอิสลามก็มีคำถามเยอะ
ครับ
ผมขออนุญาตวันนี้อาจารย์ขออีกสัก4 คำถาม
ได้เลยครับด้วยความยินดีครับได้
เอานะเดี๋ยวจะให้อาจารย์กลับไปดูแลภรรยาแล้ว
อืมอืม
ขอแป๊บหนึ่ง นะครับพี่น้องถามมาบอกว่าหากว่าบ้านเรานั้นเนี่ยทำธุรกิจผลิตอาหารต้องเข้าใจว่าคนนี้ที่ถามเนี่ยเป็นมุสลิมใหม่นะเป็นมุสลิมใหม่เนี่ยบ้านเขาเนี่ยก็เดิมเนี่ยก็ไม่ใช่มุสลิมอยู่แล้ว
ครับครับ อืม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 
บ้านเขาเนี่ยสมมุติว่าบ้านเราทำธุรกิจผลิตอาหารและมีส่วนประกอบเนี่ยเป็นหมู
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยต้องคอยช่วยงานเช่นไปนวดไปผสมอาหารต่างๆที่มันมีส่วนประกอบของหมูอยู่เนี่ยอยากถามว่า
อืมอืม
ตอนนี้เข้ารับอิสลามแล้วยังไปช่วยได้อยู่ไหมหลีกเลี่ยงหากหลีกเลี่ยงแล้วจะเกิดผลเสียต่อความสัมพันธ์ที่มีเนี่ย
อืม
จะมีทำวิธีไหนได้มีวิธีไหนได้บ้างครับอาจารย์
โอ้ผมว่าคำถามนี้ชัดเจนมากเลยนะ
อันนี้ของจริงเลยอ่ะ
อืมของจริงเลยนะผมว่าชัดเจนมากเลยว่าเป็นปัญหาที่ผู้ที่มากลับสู่ศาสนาเดิมเนี่ย
ครับ
จะมีปัญหาคล้ายๆกันแบบนี้แหละเนื่องจากธุรกิจครอบครัว
ครับ
หรือการดำเนินชีวิตในครอบครัวมันก็จะมีเนี่ยแหละกิจกรรมที่ในหลักการอิสลามเนี่ยมันก็มีเรื่องที่ไม่สามารถที่จะไปร่วมได้อยู่แล้วเนี่ยนะครับอย่างเรื่องของการทำอาหารที่มีส่วนผสมของเนื้อสุกรหรือหมูเนี่ยนะครับก็ห้ามกินก็แปลว่าห้ามจำหน่ายจ่ายแจกห้ามมีส่วนร่วม
อ่าฮะ ครับ
แปลว่าถ้าเราเองจะไปมีส่วนร่วมเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ส่งเสริมในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง แล้วยังไงดีล่ะผมเรียงลำดับแบบนี้แล้วกันนะครับว่าอิสลามส่งเสริมในการสัมพันธ์เครือญาติหนักมากหนักมากจนถึงขั้นวาญิบแปลว่าจำเป็น มีพ่อมีแม่การเป็นมุสลิมไม่ใช่เป็นการตัดขาดพ่อแม่นะ
ครับ อ๋อพอเปลี่ยนมาเป็นมุสลิมแล้วไม่ใช่แบบห้ามยุ่งกับพ่อแม่ไม่ใช่เลย
อันนี้ ไม่ใช่นะและเป็นมุมตรงกันข้ามด้วยซ้ำพี่เต้ย
ครับครับ
ต้องยุ่งและแสดงความรักมากกว่าที่เคยแสดงความรักด้ว้ย
โอ สวยงามสวยงาม
นั่นแปลว่าต่อให้ผมเชื่อว่าจะมีคำถามตามมาว่าเอ้าแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาไม่ได้เป็นมุสลิมนะแล้วเราจะไปแสดงความรักไปกอดไปอยู่กับท่านหรือว่าไปประคบประหงมไปดูแลท่านแบบนี้มันได้เหรอไม่ใช่ได้เหรอ
ต้องเลย
มันต้องทำการที่คุณเฉยเมยกับท่านยังบาปเลยพี่เต้ย
โอ้
ไม่ได้นะอันนี้ผมต้องปรับความเข้าใจให้พี่น้องได้เข้าใจใน
ไม่ได้นะ ดีมากเลย
ภาพรวมนะครับว่าอิสลามเนี่ยมีอายะกุรอานยืนยันด้วย
ครับ
ว่า ให้อยู่กับท่านทั้งสองในโลกนี้ด้วยดีด้วยดีด้วยความดีงามเชื่อฟังท่านในทุกสิ่งทุกอย่างที่มันไม่ขัดต่อสิ่งที่พระเจ้ากำหนด
เป็นพ่อเป็นแม่ก็ยังเป็นพ่อเป็นแม่เสมอ
เป็นพ่อเป็นแม่เสมอ
ให้ความสำคัญยิ่งต้องมากขึ้นด้วย
ยิ่งต้องมากขึ้นด้วย
ให้เขาได้ท่านได้เห็นจริยวัตรที่ดีงามของมุสลิม
ถูกต้องถูกต้องถูกต้องอันนี้เป็นพื้นฐานก่อนนะครับว่าแสดงว่าอิสลามไม่ส่งเสริมในการตัดสัมพันธ์เครือญาติเลย
ครับ ครับ
ใครตัดสัมพันธ์เครือญาติเท่ากับตัดสัมพันธ์พระเจ้า
โอ้โหหนักเลย
อันนี้คือในสำนวนหะดีษบอกไว้แบบนั้นนะครับดังนั้นห้ามในการตัดสัมพันธ์นะประการต่อมาคือการที่เราจะช่วยในสิ่งที่เป็นธุรกิจธุรกรรมครอบครัวแล้วมันจะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยนะมันไม่เสมอไปแปลว่าสิ่งใดก็ตามที่ขัดกับสิ่งที่พระเจ้าได้สั่งใช้เนี่ย
ครับผม ครับ อืม
เราต้องเลือกตามพระเจ้าก่อนดังนั้นลำดับชีวิตของผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับก็จะต้องให้ความสำคัญอย่างถูกต้องพระเจ้ามาก่อนเสมอ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วพ่อแม่เนี่ยก็จะเป็นรองลงมา
อืม
เรียกได้ว่ารองจากพระเจ้าเลยนะพี่เต้ย
ครับครับสำคัญนะสำคัญมาก
ห้ามตั้งภาคีต่อพระเจ้าแล้วจงทำดีต่อพ่อแม่นะมันหมายถึงว่ามีสำนวนที่ยืนยันในเรื่องนี้นะก็แปลว่าเราก็ช่วยท่านในเรื่องอื่นครับส่งเสริมท่านในเรื่องอื่นครับดูแลแล้วก็ทำอย่างเต็มที่ในฐานะเป็นลูกที่ดีคนหนึ่งแต่สิ่งที่มันผิดในหลักการที่เราไม่สามารถไปร่วมได้ก็อธิบายท่านเข้าใจ
โอ้ ชัดเจนชัดเจน อืม มาม่าป๊าป๊าหนูทำเรื่องนี้ไม่ได้แล้วนะให้หนูช่วยอย่างอื่นได้ไหม
อืม อืม ครับ
ให้หนูช่วยทำอะไรที่มันไม่ขัดเนี่ยมีอะไร1 2 3 4มันต้องมี
ใช่ใช่
ในงานในบ้านเดี๋ยวหนูทำงานให้หมดเลย
ได้ผมว่าด้วยความรักนะ
นะ ด้วยความรัก
ด้วยความรักครับ
นะให้หนูไม่อนุญาตให้ผู้ถูกสร้างฝ่าฝืนผู้สร้าง
ถูกต้องถูกต้องชัดเจน
ครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการไม่ยากนะไม่ยากนะฮะก็หวังว่าพี่น้องจะเอาไปปรับใช้ส่วนวิธีการจริงๆ
ครับผม ครับ
อาจารย์ให้แนวทางวิธีการจริงๆพี่น้องรู้ดีกว่า พี่น้องอยู่ตรงนั้น
ใช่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 ถูกต้อง
พี่น้องรู้ดีกว่าแน่นอนเอามาทุกข้อที่2โอ้โหเวลาเร็วจริงๆเลย
ครับ
อันนี้เป็นคำถามจากมุสลิมใหม่เช่นกันเพราะมีความสับสนมากไม่ใช่แต่มุสลิมใหม่นะ
ครับ มุสลิมเดิมด้วยนะ
มุสลิมเมืองก็สับสนมากเรื่องนี้นะแล้วก็มีคำตอบมีหลายประเด็นหลายครั้งเหลือเกินเขาถามเรื่องของการละหมาด
ครับยังไงครับ ครับ
แต่ละหมาดไม่ใช่ละหมาด5เวลาที่อาจารย์ได้กล่าวไปในช่วงเบรกที่แล้วนะครั้งนี้เป็นการละหมาดของคนเดินทาง
คนเดินทาง
แกบอกว่าหากเราต้องเดินทางไปต่างจังหวัดเกิน3 หรือ 4 วันเรายังจะสามารถละหมาดย่อรวมได้อยู่หรือเปล่าเพราะเคยได้ยินมาว่าได้ไม่เกิน4วันนะถ้าแล้วก็มีคนบอกว่าได้จนกว่าจะกลับเลยตกลงพี่น้องสับสนตกลงมันได้แค่ไหนเขาไม่กล้าเจละหมาดย่อรวมหลังจาก4วันเลยและขณะที่เดินทางเนี่ยเราสามารถละหมาดบนรถได้หรือไม่มี2คำถามเลยอาจารย์
สองคำถามเลยนะครับเอาเรื่องของการละหมาดย่อรวมก่อน
ครับ โอเค
ถือเป็นข้อผ่อนผันในหลักการศาสนาที่ทำให้การดำเนินชีวิตเนี่ยง่ายดายมากขึ้นเพราะเวลาเดินทางมันเหนื่อย
มันวุ่น
มันวุ่นแล้วการจัดสรรเรื่องเวลาอะไรต่างๆเนี่ยคนเดินทางรู้ดีนะครับ
ไม่เป๊ะแน่วุ่นนู่นนี่นั่น
ว่ามันไม่สามารถที่จะจัดการได้อย่างลงตัวนะครับ
อาจจะมีปัญหาเฉพาะหน้า
ใช่ดังนั้นอิสลามก็เลยเปิดช่องให้สามารถละหมาดย่อรวมได้คำว่าย่อรวมเนี่ยหมายถึงจากละหมาดที่ละหมาดมันจะมี5เวลาใช่ไหมพี่เต้ยละหมาดเนี่ยมันจะมีละหมาดที่จำนวน1
ครับ ครับ
2 รอกอะห์
อ่า
4 รอกอะห์
อ่า
3 รอกอะห์
อ่าครับ
มันจะย่อได้เฉพาะละหมาดที่มี4 รอกอะห์เท่านั้น แปลว่าไอ้ที่4เนี่ยจะเหลือ2 ไม่มี3แล้วเหลือ1ครึ่งไม่มีนะครับ
อ๋อ สอง เอาไม่มีนะฮะไม่มี
หรือมีละหมาด2อยู่แล้วเหลือ1เนี่ยก็ไม่มี
เออเออโอเค
นั่นแปลว่าที่จะละหมาดย่อได้นะครับซุบฮีเนี่ยย่อไม่ได้
อ่ะ
ละหมาดดูรีอัสรี
ย่อได้เพราะมันสี่
และ ย่อได้
อ่า
แล้วก็มักริบล่ะไม่ได้อิชาย่อได้เอาแล้วมันยังไงเนี่ยเพราะมันมีคำว่ารวมมาด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ได้มันสาม ได้ อ่าฮะ
อันนี้อธิบายพี่น้องต่างศาสนิกจะได้เข้าใจหรือว่าพี่น้องที่มาเข้ารับอิสลามจะได้เข้าใจนะครับว่าไอ้ละหมาดวันหนึ่ง5เวลาเนี่ยก็จะมีเวลากำหนดไว้แล้วนะครับดังนั้นละหมาดซุบฮีเนี่ยเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ
ครับ ครับ ก็ละหมาดปกติไปอ่า
ละหมาดปกติไปส่วนละหมาดดูรีอัสรีเนี่ยนะครับสามารถย่อและรวมได้
ในเวลาของดูรี่หรืออัสลีก็ได้เอามารวมกัน
ก็ได้ เอามารวมกัน
และก็ย่อ
แล้วก็ย่อ
และอาจารย์บอกว่าสี่เหลือสอง
ถูกต้องครับ
โอ้ก็เหลือดูรี่สองอัสลีสอง
ก็เป็น 4 ใช่ครับ
ก็เป็นสี่แค่นั้นจบ
จบแล้ว
ละหมาดสองให้สลามจบหนึ่งละขึ้นใหม่
แล้วก็ลุกขึ้นทำการละหมาดอีก 2 ใช่จบนะครับ
สองให้สลามจบในเวลาไหนก็ได้ โอเค
ส่วนมักริบอิชาเนี่ยเขาก็ จะรวมกันแต่มักริบเนื่องจากมี3ไงพี่เต้ย
อ่า อ่าอ่า
มันก็ย่อไม่ได้แสดงว่ามักริบละหมาดเต็ม
ย่อไม่ได้ อ่านปกติเลย
ปกติเลยแล้วก็มาต่ออิชา
แล้วก็ลุกขึ้นยืนทันที
ย่อ2 รอกะฮ์
อ๋อนี่เขาเรียกว่ารวมอืม
รวมกันในเวลาใดเวลาหนึ่งได้
อันนี้คือละหมาดในช่วงของการเดินทาง
ใช่ครับถูกต้อง
แล้วตกลงเรื่องเวลาล่ะ3 วัน4 วันห้ามเกิน
เรื่องของเวลาเนี่ยถ้าหากว่าไปดูตัวบทโดยตรงนะ
ครับ
ไม่มีตัวบทจากท่านนบีระบุเรื่องของเวลา
อ๋อ
ว่าต้อง3วันเท่านั้น4วันห้ามเกินจากนี้แต่เป็นการไปเอามาจากการกระทำของท่านนบี
อ๋อ อ๋อ
เพราะท่านนบีเนี่ยตอนที่ไปอยู่ที่มีนาเนี่ยในขณะที่เดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์เนี่ยก็จะมีเวลาเนี่ยมันประมาณ4วันไง
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ท่านนบีก็ทำการย่อ
อ๋อ
ท่านนบีก็ทำการย่อก็เลยเป็น
แต่จริงๆไม่ได้มีตัวบท
มันไม่มีตัวบทรองรับก็เป็นการเสนอแนะจากนักวิชาการที่บางคนบอกว่าเราขอยึดเอาตามแนวทางนบีใกล้เคียงที่สุด
อ๋อ อืม
ก็ยึดเอา4ไงถาเกินจาก4ปุ๊บเนี่ยก็ไม่พบว่ามีสุนนะนบีแบบนี้
อื้ม อืม
ก็ละหมาดย่อแค่4วันใครจะยึดแบบนี้ไม่ผิดนะครับ
อืม อ่าฮะ
ก็ปฏิบัติแบบนี้ได้
ครับ
หรือใครบอกว่ามันไม่มีตัวบทรองรับแล้วก็มีนักวิชาการมีการพูดถึงว่าก็สามารถใช้สิทธิ์ในการเป็นมันมีคำศัพท์2คำคือมุซาฟิรแปลว่าผู้เดินทาง
อ่า อืมผู้เดินทาง
และก็มูกีม
แปลว่าฮะ
หรือเราบ้านเราจะเพี้ยนๆหน่อยมูเกมมูเกมอ่ะ
โอ้คนที่ไปอยู่ในอีก
มูกีมก็แปลว่าเป็นคนถิ่นอ่ะ
คนท้องถิ่น
เป็นคนถิ่นอ่ะคนถิ่นละหมาดย่อรวมไม่ได้แล้วแปลว่าถ้าสมมติผมอ่ะผมยกตัวอย่างผมแล้วกันพี่เต้ยต้องเดินทางไปทำงานและผมอยู่ประจำที่นั่นอ่ะ
ก็ไม่ได้แล้ว อ่า อ่า โอ
แล้วผมคิดว่าผมก็เหมือนกับคนถิ่นอ่ะผมไม่ต้องไปไหนมาไหนอะไรเงี้ย
เค อ๋อ
ผมก็ใช้สิทธิ์ของมุกีมเลยก็คือละหมาด
ปกติ
ปกติเลยไม่ต้องไปย่อไป้รวมแล้วเช่นนักศึกษา
โอ อืม อืมฮึ
ผมต้องไปศึกษาเนี่ย 3-4 ปีในต่างประเทศเนี่ยแม้ว่าจะต้องกลับมาบ้านบ้างนะ
อืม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  อ่า
แต่ส่วนใหญ่แล้วเราอยู่เหมือนคนถิ่นเลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่พักสะดวกสบายไม่ต้องเดินทางไปไหนมาไหนก็สามารถใช้สิทธิ์ของการเป็น
แสดงว่านั่นไม่ใช่การเดินทางนี่เฉพาะระหว่างทางแต่พอไปถึงตรงที่หนึ่งแล้วแล้วมีความสะดวกสบายแล้วอะไรแล้วลงตัวแล้ว
ผู้เดินทาง ไม่ใช่ผู้เดินทาง ก็ถือเป็นคนถิ่นได้แล้ว
ก็ไม่ใช่เป็นการเดินทางแล้วสิแต่ถ้าเกิดว่าท่านอยู่ในลักษณะที่ท่านมองว่าเป็นการเดินทางอยู่
ใช่ อันนี้มีสิทธิ์
ยาวเท่าไหร่ก็ได้
อันนี้มีสิทธิ์เพราะมันไม่มีตัวบทระบุในเรื่องนี้ใช่ครับประมาณนั้น
โอ้ อันนี้มีตัวบทระบุเรื่องนี้ชัดเจนมากนะอันนี้พี่น้องก็ไปพิจารณาเอาเป็นข้อผ่อนผัน
ครับ ใช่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  ข้อผ่อนผัน
พี่น้องเป็นของขวัญจากอัลเลอฮ์
แปลว่าถ้าพี่น้องไม่ละหมาดย่อรวมเนี่ยก็ไม่บาปนะ
ก็ไม่บาป
แม้ว่าจะมีทัศนะบางทัศนะบอกว่า คุณไม่ทำตามสุนนะห์เพราะท่านนบีเนี่ยไปนบีไม่เคยละหมาดเต็มนบีละหมาดย่อแต่กระนั้นก็ตามครับก็ยังละหมาดใช้ได้
อ่า เออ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  โอเค
ถูกต้องครับ
อาจารย์เห็นว่ามีปัญหาเรื่องระยะทางด้วยแล้วมันมี limit ไหมฮะมันต้องระยะทาง80โลป่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป็นความละเอียดอ่อนของนักวิชาการในอดีตเนี่ยว่าเราเอาตามที่เขาเรียกนะครับท้องถิ่นเนี่ยเขาได้ยึดปฏิบัติกัน
ครับครับ อืม
ซึ่งท้องถิ่นได้ยึดปฏิบัติกันเนี่ยแต่ละเขาเรียกอะไรครับพื้นที่เนี่ยก็แตกต่างกันนะพี่เต้ยอย่างถ้าเป็นบ้านเรามัซฮับชาฟีอีเนี่ยที่เขาได้ยึดปฏิบัติกันเนี่ยก็80กิโลอย่างเงี้ยพี่เต้ย80กิโลอ่ะแต่สมัยก่อนถามว่ามีการวัดระยะ80กิโลจริงหรือเปล่า
อ่าฮะ ครับครับ อืม อืม
มันไม่มีไง
อืมอืมใช่ใช่ใช่
มันไม่มีไง ดังนั้นถ้าหากว่ามันเข้าสู่สภาวะของการเป็นผู้ที่เดินทางแล้ว
ครับ
ออกจากเขตพื้นที่เรา
ออกจากภูมิลำเนาของเรา
ภูมิลำเนาของเราแล้วมันก็พูดยากอีกนะพี่เต้ยเอายกตัวอย่างเช่น
ไม่ต้องต่างจังหวัดก็ได้ใช่ไหม
คนเนี่ยอย่างบางคนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดพี่เต้ย
อ่าอ่า
อย่างบางจังหวัดเนี่ยนะเท่าที่ผมทราบเนี่ยจังหวัดหนึ่งอำเภอหนึ่งอ่ะ
มา
เหมือนจังหวัดหนึ่งเลยอ่ะ
จริง
เพราะมันแบบว่า
ชุมพร
ชุมพรอย่างเงี้ย
โอ้โห
หรือนครศรีธรรมราชอย่างเงี้ยโอ้อำเภอหนึ่งนี่ก็อย่างกับจังหวัดเลยอย่างเงี้ยแล้วเวลาข้ามอำเภอมันก็เหมือนกับข้ามท้องถิ่นแล้วอย่างนี้ก็ใช้สิทธิ์ในการเป็นมุซาฟิรได้แล้ว
อืมอืมอืม จริงไทยไกล ได้เพราะฉะนั้นระยะทางนี้
แปลว่ามันไม่มีตัวเลขชัดเจนแต่ถ้ายึดเอาตามการปฏิบัติของท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จะยึดเอาเนี่ยพี่น้องจะได้ยินเนี่ยจำนวนของ80
โอ้
กว่ากิโลเนี่ยนะ
น่าใช่
ก็ไม่เป็นไรถ้าเราจะยึดเอาในลักษณะแบบนั้นแต่ศาสนาไม่ได้มาเพื่อให้เกิดความยากลำบากนะ
อืม ครับผม พี่น้องต้องเข้าใจนะคำว่าการเดินทาง
เพื่อให้เกิดความง่ายดาย การเดินทาง
คำว่าการเดินทางในภาษาอาหรับกับในภาษาไทยไม่เหมือนกัน เราไปเซเว่นอ๋อเดี๋ยวเดินทางไปเซเว่นหน่อย
<laughs> เดี๋ยวเดินทางคนละนัยยะนะ
แต่ จะคนละนัยยะแต่ภาษาอาหรับเนี่ยเขามีแบ่งคำเดินทางไกลเดินทางใกล้นะครับ
คนละนัยยะ ครับครับครับ
ไม่ทันแน่เลย4คำถามผมขออีกคำถามเดียวก็แล้วกันนะอาจารย์ฮะพี่น้องเนี่ยเป็นคำถามที่น่าสนใจมากไม่จำเป็นต้องเป็นมุสลิมใหม่ละมุสลิมเดิมก็อยากรู้
ได้ครับได้ครับ
เราจะสามารถรับประทานอาหารเช่นปลาหรืออาหารซีฟู้ดในร้านที่ไม่ใช่มุสลิมได้ไหมเขาขายอะไรต่ออะไรเยอะแยะแหละแต่เราก็สั่งแต่ปลาสั่งไออาหารที่เป็นซีฟู้ดสั่งยำปลาหมึกสั่งอะไรอย่างนี้ในอาหารที่ไม่ใช่ร้านมุสลิมได้ไหมเพราะชุมชนที่เราอยู่เนี่ยเขาไม่มีมุสลิมอาจารย์มีน้อย
ครับครับครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องถามก่อนว่าอาหารซีฟู้ดที่ว่าเนี่ย
อืม
มันเพียวไหม หมายถึงว่า
คือกินแต่ปลาหมึกอย่างเดียวไหม
ซีฟู้ดแบบ 100% จริงหรือเปล่าไม่มีส่วนผสมอื่นๆที่มันอาจจะเป็นสิ่งที่ต้องห้ามไหมถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาสิ
เออ อืมอืม ครับ
หลักการของอิสลามเนี่ยเปิดกว้างจะตายก็คือรับประทานอาหารที่มันไม่มีสิ่งที่เป็นฮารอมเจือปน
ครับ โอเค
ไม่มีเรื่องของเนื้อสัตว์
อืม
ที่เป็นสัตว์บกนะที่มันจะต้องผ่านการเชือดและไม่ได้มีการเชือดโดยการกล่าวนามของพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยปนอยู่ด้วยเนี่ยก็แปลว่าเป็นที่อนุญาต
อ่า ครับ ครับครับ อ่า ถ้าซีฟู้ดเนี่ยมันไม่ต้องเชือดแล้วเนี่ยแต่ว่าอาจารย์บอกว่ามันฮาลาลหมดไหมเนี่ยอาจจะไปเอาหนึ่งเขียงหั่นรวมกันไหม
ครับ อันนี้ไง
อ่ะ
นี่ไงปะปนไหม
เออ ปะปนหรือเปล่าปะปนกับเนื้อหมูจานเมื่อกี้หรือเปล่า
ใช่ใช่
แล้วก็อะไรอีกกันน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมีส่วนผสมของ
บางทีก็มีผงอะไรต่ออะไร
ผงนู่นผงนี่ที่มันมีบางอย่างที่ไม่ฮาลาล
ใช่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 
หรือเครื่องปรุงบางชนิดที่เขาใส่เข้ามาบางทีขอโทษนะผมจำได้ว่า
ครับ เป็นไงครับ
เขามีใส่อะไรหมูนะมันหมูเจียวลงไปให้นิดนึงเขาบอกว่ากลิ่นมันหอม
อ๋อ เนี่ยอย่างเงี้ยพี่น้องก็ต้องละเอียดนะ
อย่างเงี้ย นะใช่ไหม
ว่าเราเองเนี่ยไปไอ้คำว่าซีฟู้ดเนี่ยมันฮาลาลเลยนะถ้าใช้คำว่าซีฟู้ดนะพี่เต้ยซีแปลว่าทะเลฟู้ดก็
ซีฟู้ดมาฮาลาล ทะเล อาหาร
อาหารทะเลอ่ะ
ครับ
แสดงว่าหลักการอิสลามก็บอกว่าอาหารทะเลทุกชนิดเลยนะฮาลาลหมดเลย
ฮาลาลหมดเลย
นั่นแปลว่าเรากินได้เลยนะพี่เต้ยแต่ประเด็นเรื่องของการปรุงนี่แหละ
ใช่ใช่ อืม
ว่ามันยังไง
เพราะฉะนั้นแม้แต่ปลาหมึกปิ้งนะ
ครับ
พี่น้องไปร้านนี้ฉันกินแต่ปลาหมึกปิ้งแต่มันขายลูกชิ้นไส้กรอกอะไรด้วยเนี่ย
ปนกันไง
ก็ปิ้งอยู่ที่เดียวกันนั่นแหละ
ใช่มันปนกันพี่น้องก็ต้องระวังไม่ได้นะครับ
ก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมฮะ โอ้โหมันลำบากเหมือนกันนะอาจารย์นะบางทีเราอยู่ในบ้านเราก็ไม่ใช่มุสลิมอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่าเราไปอยู่หอเราแยกออกมาเรามาเข้ารับอิสลามใหม่แล้วมีทางออกให้เลยอาจารย์
จริงๆผมมี challenge มาให้พี่น้องเล่นด้วยนะ
มีด้วยเหรอฮะซาเล้งเหรอฮะอย่างนี้ป่ะ
พี่น้อง <laughs> มีการท้าทายอะไรนิดนึง
อ่าฮะ
ว่าระหว่างอาหารฮาลาลฮารอมคิดว่าอะไรหายากกว่ากัน
ฮาลาลมันต้องหายากกว่าดิฮะ
ผมว่าหายากกว่าพี่น้องจะมีจุดนี้เพราะว่าคำว่าฮาลาลของพี่น้องเนี่ยพี่น้องอาจจะหมายถึงไอ้ตราเนี้ย
ใช่ เออเออเออใช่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 
ตราฮาลาลอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าพี่น้องไปหาอย่างเงี้ยผมว่ายากนะแต่ผมบอกกับพี่น้องเลยว่าจริงๆแล้วอาหารฮาลาลนะหาง่ายกว่าอาหารฮารอมนะพี่เต้ย
ฮะ จริงเหรออาจารย์
ใช่
เอ้า
ผมถามพี่น้องนิดหนึ่งไปตลาดสดนะไปดูซิว่าผลไม้ไหนฮารอมบ้าง
อืม ไม่มีนะ
ผักไหนฮารอมบ้าง
ไม่มีนะ ไม่มีอีกอะเออ
แต่บางครั้งเนี่ยด้วยกับการที่เรายึดติดเนี่ยพี่เต้ยไปยึดติดว่าอาหารปรุงเสร็จอ่ะ
อือหือ อืมอืมอืม
มันต้องอาหารปรุงเสร็จไง
เออเออเออ
มันถึงจะแบบว่าเรากินได้เลยแต่จริงๆแล้วถ้าจะพูดถึงธรรมชาติเนี่ยพระเจ้าสร้างมาง่ายดายพี่เต้ย
อาหารของสดเนี่ยมีไม่กี่ชนิดเอง
ใช่ก็ได้แม้กระทั่งปลาเราจะไปซื้อในร้านของคนที่ไม่ใช่มุสลิมอ่ะมันสดไงพี่เต้ยมันก็กินได้อะไรได้หรือปัจจุบันเนี่ยก็ง่ายดายมี
ก็ได้ อื ม
Grab มี Grab Food หรือว่าเป็น Delivery ต่างๆนะที่เขามีบริการเนี่ย
สาพาสเลย
ผมว่าแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยเหมือนว่าเขาอำนวยความสะดวกให้กับมุสลิมเยอะนะ
จริง
เขามีอาหารอิสลามแบบให้เลือกเลยนะใช่ไหมครับ
มีให้เลือกเลยฮาลาลแต่ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะบางทีฮาลาลไม่ฮาลาล
เพราะบางทีอาจจะ <laughs> อันนี้พี่น้องก็ใช้วิจารณญาณนิดนึงนะแต่กำลังจะบอกว่าง่ายดายครับ
<laughs> มีนิดนึง แต่ร้านสะดวกซื้อก็มีนะ
ง่ายดาย ม
ถ้าเบื่อร้านสะดวกซื้อเดี๋ยวนี้ก็มีข้าวที่เป็นข้าวฮาลาลเบ็ดเสร็จเลยนะ
ี ใช่ใช่ใช่
กะเพรามีหมด
คือผมเองไม่รู้จะขอบคุณใครนะพี่เต้ย <laughs> ว่าเราเองเนี่ยอยู่ในสังคมเมืองไทยนะเปิดกว้างนะพี่เต้ย
อืมจริง
แล้วเราก็เห็นเนี่ยมีบางที่เนี่ยเขาเป็นแผงเลยนะ
อืม
ป้ายฮาลาลแบบว่าเขาจะเป็นแบบแถบเลยนะว่าแถบเนี่ยเป็นอาหารสินค้าฮาลาล
ไปฮาลาล อ่าใช่ อืม
ซึ่งอำนวยความสะดวกกับเรามาก
แล้วให้เห็นได้ชัดเลยว่ามุสลิมสำคัญมากพี่น้องให้เกียรติแล้วก็ดูแลเราเป็นคนกลุ่มใหญ่
ครับครับ ถูกต้อง
บางคนว่าอันดับหนึ่งบางคนว่าอันดับสองของโลกนะครับ
ครับครับครับ
เราอยู่ในเมืองไทยซึ่งเป็นเมืองไทยเล็กๆเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นคนไทยเองเนี่ยก็สนใจและให้เกียรตินะฮะพี่น้องไม่ต้องกังวลนะเรื่องของอาหารเนี่ยเมื่อเข้าอิสลามเดี๋ยวฉันจะหากินยากเปล่าเลย
ใช่ใช่ ครับ ง่ายครับ
ง่ายมากนะฮะวันนี้หมดเวลาจริงๆอาจารย์อัลลอฮ์อีกคำถามหนึ่งก็
ง่ายครับ ครับ
แม่อยากจะถามแต่ไม่ทันนะพี่น้องเนี่ยรายการดีๆแบบนี้ต่อเวลาไหม ไม่ได้นะพี่น้องนะไงพี่น้องช่วยกันสนับสนุนละกันจะได้มีรายการดีๆอย่างนี้เยอะๆนะฮะวันนี้ขอบคุณอาจารย์
ยินดีครับยินดีมากครับ
บุคลีมากเลยนะเดี๋ยวคงต้องกลับไปดูแลครอบครัวใช่ไหมฮะผมเองก็เดี๋ยวฟังตรงนี้แล้วช่ำชื่นใจละปิดร้านเลยกลับไปนอนสบายใจนอนยิ้มนะฮะพบกันใหม่ในทุกๆวันศุกร์บ่าย
ครับ อื ม ครับ อืม
2 โมงถึง 3 โมงครึ่ง
ครับ
ห้ามพลาดจริงๆแล้วจะมี rerun พี่น้องดูได้ตาม spot เลยมี rerun มีการ
อืม
rerun กันอีกกี่รอบแล้วก็ไปลงใน
ครับ
WhiteFlix อยู่ใน YouTube เอามันทุกช่องทาง
อืม ครับ
ให้พี่น้องได้สบายใจสำหรับพี่น้องที่เป็นมุสลิมและพี่น้องที่กลับมาสู่ศาสนาเดิมกับรายการศาสนาเดิมเติมสุขครับวันนี้จากลากันไปก่อนพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าอินชาอัลลอฮ์ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ